Hello, my lovely student. Welcome to English class with teacher Wannakan สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ กับครู Wannakan นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมีคลิปทบทวนก่อนสอบบทที่ 5 มาให้นักเรียนรับชมนะคะหลังจากที่นักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ครูก็จะส่งลิงก์ข้อสอบไปให้นักเรียนทำนะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะ ส่วนแรกกันเลย จะเป็นในส่วนของคำศัพท์นะคะ ในข้อสอบ unit ที่ 5 สอบท้ายบท unit ที่ 5 เนี่ย จะเป็นในส่วนของคำศัพท์นะคะ ครูจะออกประมาณไหนก็เลือกคำที่แตกต่างจากพวก ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องรู้ความหมายก่อนนะคะ รู้ความหมายของคำศัพท์ และใน choice อะค่ะ A ถึง D เนี่ย จะมีคำที่แตกต่างจากพวกอยู่อ่ะเราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ อย่างเช่น photograph นะคะ แปลว่ารูปถ่าย photographer แปลว่าช่างภาพนะคะ paint แปลว่าระบายสีนะคะ ระบายสี แล้วใครเป็นผู้ระบายสีก็คือ painter จิตรกรนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ งานปั้นหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sculpture sculpture นะคะ ปั้นโดยใครก็ปั้นโดยประติมากรหรือช่างปั้นก็คือ sculptor sculptor นะคะ ต่อไปค่ะ music ก็คือเพลงหรือดนตรี ที่บรรเลงโดย musician นะคะ musician ก็คือนักดนตรีนะคะ ต่อไปค่ะ dance นะคะ dance ก็คือเต้น การเต้น เต้นโดยใครอ่ะ ก็เต้นโดย dancer นะคะ dancer art ศิลปะนะคะ งานศิลปะ ใครเป็นผู้ออกแบบงานศิลปะก็คือ artist ศิลปินนั่นเองนะคะ และพิพิธภัณฑ์ หรืองานแสดง งานแสดงภาพถ่าย รูปปั้นหรืออะไรต่างๆนะคะ เราจะใช้แสดงกันที่ museum หรือพิพิธภัณฑ์นะคะ museum museum พิพิธภัณฑ์เป็นการแสดงงานปั้นภาพถ่ายงานศิลปะต่างๆนะคะ ต่อไป gallery นะคะ gallery ก็เป็นการแสดงภาพถ่ายภาพวาดภาพ paint อะไรก็ว่าไปนะคะ ต่อไปค่ะ theater theater เป็นโรงละครนะคะ เอาไว้แสดงละครเวทีนะคะ หรือว่าแสดง the musical อะไรพวกนี้ละครละครเพลง ละครประกอบเพลงนะคะ มักจะทำการแสดงที่ theater แต่ถ้าเป็นหน้าจอที่เขาทำการตัดต่อมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมฉายแล้วนะคะ ไม่ได้แสดงกันสดๆ เรามักจะไปรับชมกันที่ cinema นะคะ Exhibition ก็คืองานนิทรรศการนะคะ งานนิทรรศการหลายประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการ รูปปั้นภาพถ่าย Video installation หรือว่างานปั้นงาน paint อะไรก็ว่าไปนะคะ โอเปร่านะคะก็คือละครชนิดหนึ่งนะคะ เป็นละครโอเปร่าค่ะนักเรียน มันจะออกเสียงแบบร้องโอเปร่าเสียงสูงใช่ไหมคะ ประมาณนี้ Picture นะคะ Picture แปลว่ารูปภาพนะคะ Portrait แปลว่าภาพ ภาพเสมือนจริงนะคะ ภาพเสมือนจริง เนี่ยแหละ พวกนี้แหละนักเรียนต้องจำความหมายให้ได้นะคะ แล้วก็จะได้บอกถูกว่ามันแตกต่างจากพวกอย่างไร โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่2จะเป็นอะไร จะเป็นการบอกทิศทางนะคะ จะเป็นการบอกทิศทาง ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าคำที่ให้ทิศทางหรือ giving direction มีอะไรบ้าง ก็จะมี turn left เลี้ยวซ้าย turn right เลี้ยวขวา go straight on ตรงไป go round the roundabout ก็คือ go round the roundabout ก็คืออะไรคะ วนรอบวงเวียนนั่นเองนะคะ ต่อไป go over the bridge ก็คือเดินข้ามสะพาน go through the tunnel ก็คือเดินลอดอุโมงค์ go along the road go ใช้ได้อย่างหลายอย่าง go through go over the bridge go through the tunnel go along the road ก็คือเดินไปตามถนนนะคะ cross the road ก็คือ cross the road ก็คือข้ามถนนนะคะ go past เดินผ่านผ่านอะไรก็ว่าไปนะคะ ต่อไปค่ะ stop หยุดนะคะ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร ก็ประมาณนี้ค่ะนักเรียนสำหรับการบอกทิศทางนักเรียนรู้ แล้วนักเรียนสามารถบอกทิศทางได้แน่นอนค่ะ เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอบ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นในเรื่องของ grammar นั่นก็คือ present sim with future meaning นะคะ present sim with future meaning ประโยคปัจจุบันที่มีความหมายเป็นอนาคตนะคะ โครงสร้างของมันก็คือ subject บวก verb ช่องที่ 1 ประธานเอกพจน์กริยาเติม s es แต่ถ้าประธานพหูพจน์ก็จะเป็นประธานบวก verb ช่องที่ 1 ไปได้เลยนะคะ นักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของ อันนี้มีไม่เยอะค่ะนักเรียน ต่อไปเป็นเรื่องของ how บวกกับ adjective ต่างๆนะคะ how long นะคะ สามารถถามได้ 2 แบบ มี how long is กับ how long do หรือ how long does ถ้า how long is นะคะ จะถามถึงความยาว แต่ถ้าเป็น how long do หรือ how long does จะเป็นการถามถึงนาน ระยะเวลานานเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น how บวก adjective ต่างๆ how บวกคำ adjective ต่างๆ ก็จะมีอะไรบ้าง how deep ถามความลึก how high ถามความสูง how tall ก็ถามความสูงแต่ how high เนี่ยเป็นความสูงของพวกภูเขาต่างๆ ภูเขาไฟนะคะ หรือ how tall เป็นการถามความสูงของตึก และความสูงของมนุษย์ของคนนะคะ ต่อไป how long is เมื่อกี้ครูพูดไปแล้ว how long is คือความยาวนะคะ how wide ความกว้างใช้ถามถึงพวกช่องแคบ ระยะทางจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นนะคะ ประมาณนี้ how heavy น้ำหนักนะคะ ถามน้ำหนัก และ how old ก็คือถามอายุนั่นเองและเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอันนี้ค่ะ ตามที่ครูบอกนะคะ ตามที่ครูบอกมีอะไรบ้าง การใช้ imperative ก็จะมี cross cross ใช้กับ the road หรือ the bridge ก็ได้นะคะ go past go past go along ก็ได้หรือ go straight ahead นะคะ และเรื่องของการใช้ preposition of motion ง่ายมาก ก็จะมีพวกนี้เลยค่ะ นักเรียนก็ไปดูมา to แปลว่าอะไร pass แปลว่าผ่าน along แปลว่าไปตาม into แปลว่าข้างใน out of แปลว่าออก up แปลว่าขึ้น down แปลว่าลงนะคะ up ขึ้น down ลง across ข้ามเป็น verb นะคะ through แปลว่าผ่านหรือรอด over แปลว่าเหนือ under แปลว่าใต้ ข้อสอบก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ
เย่ก็จบกันไปแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการสอบบทที่ 5 นะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ